ชมภาพบรรยากาศช่วงสุดท้ายฮะ เข้าโค้งวัดตะโป
โอ้โห
สุดฟินสุดฟิน
สุดเลยสุดฟินสุดฟิน นะครับพา
สุดยอดลุง แข็งแกร่งมากพี่หมี สุดๆไปเลยฮะ หัวลากก็แรงดีดี
ลากไปลากกลับ
สุดยอด หัวล่าง นิ่งขนาดนี้ลากไปส่งลานปูนหน่อยไม่ได้เหรอครับ
ทำงาน
สุดยอดนะ
ไปติดมอเตอร์ร้านไหนคันเนี้ย
ฮะ
คันคันเนี้ยไปติดมอเตอร์ร้านไหนหมาหมาหมา
ร้านช่างแบงค์ระวังหมาระวังหมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป ส่งเพื่อนสมาชิก
มอเตอร์ร้านไหนมาคันเนี้ย
ฮะ
ติดมอเตอร์คันร้านไหนมา
ปิดที่ขาปิดที่ขาไว้
โอ้
ไปฮะ ส่งเพื่อนสมาชิก แยกย้ายภารกิจชีวิตฮะ พี่ปักมิน ขอบคุณหัวลากน้ำใจงาม สุดยอด ยอดเยี่ยมทุกคน สวยงาม อย่าเอาไป ลานปูนพี่เก่งลานปูน
ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย
ไปฮะ